เคยสงสัยกันไหมครับว่าผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยครอบครัวของเขาทำธุรกิจอะไร ซึ่งผมเชื่อว่าธุรกิจของเขานะครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักและอย่างน้อยก็น่าจะเคยเป็นลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งประวัติของธุรกิจครอบครัวเขาคืออะไรวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้นะครับคำถามที่ผมสงสัยแทนทุกๆคนเลยเนี่ยก็คือคำถามที่ต่อยอดมาจากครั้งที่แล้วนะครับนั่นก็คือผู้ชายที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยคือใครแล้วก็ทำธุรกิจอะไรซึ่งผมเล่าไปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถที่จะกดเข้าไปฟังได้หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ครับส่วนคำถามของวันนี้ก็คือแล้วผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลกล่ะเขาคือใครนะครับทำธุรกิจอะไรเป็นธุรกิจของครอบครัวหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่ครับเพราะผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลกสุภาพสตรีท่านนี้นะครับมีชื่อว่าฟรองตัวเมตังกูเมเยทายาทคนเดียวของลิเลียนเบตังกูนะครับเจ้าของบริษัท L'Oreal ที่เราเนี่ยน่าจะรู้จักกันนะครับแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำระดับโลกและจริงๆแล้ว L'Oreal ก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์อีกหลายๆแบรนด์เลยซึ่งนิตยสาร Forbes นะครับจัดอันดับให้เธอเป็นสุภาพสตรีที่รวยที่สุดในโลกนะครับหรือว่ามีทรัพย์สินมากที่สุดในโลกโดยถ้าสมมติเทียบกับทั้งหมดนะครับไม่นับแยกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีทรัพย์สินสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่14ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราได้คำตอบไปแล้วจะจบคลิปวิดีโอเลยมันก็ดูจะเร็วเกินไปนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอเล่าประวัติของ L'Oreal ให้ทุกๆคนฟังในที่นี้ครับจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจของครอบครัวเขา ทำอะไรมาบ้างแล้วกลายเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่แทบจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกได้ยังไงจุดเริ่มต้นของ L'Oréal Paris นะครับต้องย้อนกลับไปในปีคศ 1909 ครับซึ่งสินค้าอย่างแรกของ L'Oréal Paris นะครับก็คือสินค้าที่เอาไว้ย้อมสีทำสีผมเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการทำสีผมไปตลอดกาลนะครับโดยในปี 1909 เนี่ยในเวลานั้นเองมีนักเคมีอัจฉริยะท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าอูแกนสคูเลอร์ซึ่งจริงๆแล้วบุคคลท่านนี้ก็คือปู่ของสุภาพสตรีที่รวยที่สุดในโลกเจ้าของคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งคุณปู่ของเธอที่เป็นนักเคมีเนี่ยค้นพบนะครับว่าในเวลานั้นเองเนี่ยผู้หญิงทุกคนไม่ได้อยากจะมีสีผมเหมือนกับที่ตัวเองเนี่ยมีมาตั้งแต่กำเนิดครับแล้วก็เทรนด์ต่างๆนะครับของผู้หญิงที่มีความต้องการสีผมที่หลากหลายตอนนั้นเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินบางคนก็ต้องการผมสีบลอนด์และในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยผมสีบลอนด์สั้นๆเนี่ยเป็นที่นิยมสูงมากนะครับคือเรียกได้ว่าผู้หญิงคนไหนที่มีผมสีบลอนด์ผมสั้นเนี่ยก็จะดูสะดุดตานะครับแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษในช่วงนั้นเลยซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พยายามวิจัยนะครับสารเคมีออกมาเพื่อให้กลายเป็นสารเคมีที่เอาไปย้อมสีผมแล้วปลอดภัยที่สุดซึ่งจากตรงนั้นเองเนี่ยนะครับเขาก็ได้เอาไปจดสิทธิบัตรของ L'Oréal Paris ครับจนทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของสิทธิบัตรยาย้อมสีผมที่ใช้แล้วปลอดภัยที่สุดซึ่งเป็นจุดขายของบริษัทตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับจนกระทั่งหลังจากนั้นนะครับในช่วงประมาณปี 1960 เนี่ยช่วงนั้นเทรนด์ของผมผู้หญิงก็เปลี่ยนไปครับตอนนั้นคนเริ่มนิยมผมยาวมากขึ้น คนที่มีผมยาวลุคที่ดูโฉบเฉี่ยวเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆนะครับในสมัยนั้นทำให้บริษัทเนี่ยก็เลยได้มีการวิจัยออกมาใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ตอบโจทย์ผู้หญิงตอนนั้น ก็เลยเป็นที่มาครับที่มีการเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับภายใต้ชื่อ Preference ในปี 1970 ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของ L'Oréal ครับ เพราะตอนนั้นมีการใช้สโลแกนที่เป็นคำว่า because I'm worth it นะครับหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือคุณค่าที่คุณคู่ควร จุดเปลี่ยนสำคัญก็คืออีกประมาณ 10 ปีถัดมาครับนั่นก็คือประมาณช่วงปี 1980 เนี่ยผู้หญิงเริ่มมีบทบาทในวงการต่างๆ มากขึ้นนะครับแม้กระทั่งวงการสื่อสาธารณะต่างๆ ดารานักแสดงนะครับผู้หญิงก็เริ่มก้าวเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะตอนนั้นทำให้ L'Oréal ตัดสินใจที่จะแตกลายสินค้าใหม่ครับเริ่มมีการทำวิจัย แล้วก็ออกสินค้าใหม่ๆที่เป็นลายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องสำอางเป็นครั้งแรกครับซึ่งก็มีทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะครับบวกกับชื่อเสียงของ L'Oréal ที่มีสั่งสมมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วตั้งแต่สมัยเรื่องเส้นผมเนี่ยทำให้เครื่องสำอางของ L'Oréal เนี่ยติดตลาดได้อย่างไม่ยากเย็นนักครับส่วนการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ L'Oréal อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงประมาณปี 2000 ครับในช่วงเวลานั้นเองเนี่ย L'Oréal ตัดสินใจที่จะขยายตลาดนะครับให้ไปกินตลาดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆนะครับหรือว่าขยายไปยังประเทศอื่นๆ แล้วก็มีการแตกลายไปสินค้าในลายอื่นๆ เช่น L'Oréal Men Expert ครับเป็นการขยายลายสินค้าในแนวราบครับอันนี้ให้ความรู้เป็นเกร็ดความรู้ด้านธุรกิจนิดหนึ่งนะครับปกติแล้วเวลาเราพูดถึงการขยายธุรกิจเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แนวครับก็คือขยายแนวราบกับขยายแนวดิ่งครับคำว่าขยายแนวดิ่งเนี่ยก็คือลึกลงมาคำว่าลึกลงมาก็คือสินค้าเดิมของเราเนี่ยมีอะไรอยู่เราทำให้มันดีขึ้น ละเอียดขึ้น ขายแพงขึ้นทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าขยายแนวลึกครับ หรือว่าขยายแนวดิ่ง ส่วนอีกแบบนึงคือขยายแนวราบครับ ก็คือทำธุรกิจอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอันเดิมเลย อาจจะเกี่ยวกันใกล้เคียงกัน แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็น category ใหม่นะครับเขาก็จะเรียกว่าการขยายแนวราบ เช่น L'Oréal จากตอนแรกแค่ทำสีผมอย่างเดียว ก็ขยายมาเป็นเครื่องสำอาง อันนี้คือแนวราบ จากที่ทำเครื่องสำอางและสีผมอย่างเดียวของผู้หญิงก็ขยายมาเป็นของผู้ชาย อันนี้คือการขยายธุรกิจแนวราบครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวิชาการตลาดนะฮะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือจุดที่ L'Oréal เนี่ยสามารถที่จะทำตัวเองขึ้นมาให้กลายเป็นบริษัทเครื่องสำอางที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ เหตุผลหลักๆ ก็เป็นเพราะกลยุทธ์การเติบโตที่ผู้บริหารเขามองครับ ผู้บริหารของ L'Oréal เนี่ยไม่ได้มองว่า L'Oréal จะต้องออกแบบสินค้าสร้างสินค้าออกมาให้เยอะที่สุดในโลก เรามีความเชี่ยวชาญอะไร เราก็ควรที่จะพัฒนาอย่างนั้นต่อไป แต่ในเมื่อบริษัทมีกำไร บริษัทมีโอกาสที่จะไปลงทุน หรือว่าซื้อกิจการของบริษัทอื่นๆ เราก็ควรที่จะไปซื้อกิจการบริษัทเหล่านั้น เรื่องของการซื้อกิจการควบรวมกิจการเนี่ยผมได้มีโอกาสเล่าไปในหลายๆคลิปนะครับ ซึ่งธุรกิจระดับโลกเนี่ยก็มีการซื้อขายกิจการกันบ่อยๆ เหตุผลหลักๆ ก็เป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ สมมติผมเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 ปีในการปั้นแบรนด์เครื่องสำอางของผมให้เติบโตขึ้นมา ก็คิดง่ายๆว่าผมต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจใช้กำลังทรัพย์ต่างๆใช่ไหมครับในการทุ่มเทให้แบรนด์มันเกิดขึ้นมาในช่วง 10 ปีนี้ ซึ่งมันอาจจะเกิดหรือมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่ผมเนี่ยตั้งใจทำจนมันเกิดไง ทีนี้สมมุติว่าแบรนด์ใหญ่ๆนะครับสักแบรนด์หนึ่งบอกว่าอยากจะ ตีตลาดตรงนี้อยากจะทำตลาดตรงนี้บ้าง แทนที่เขาจะเอาเงินจำนวนเท่ากับผมหรือมากกว่าเนี่ยแล้วก็มาลงทุนในอีก 10 ปีกว่าธุรกิจนี้มันจะเติบโตขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่มีอะไรการันตีว่าจะสำเร็จจริงไหมนะครับ สู้เขาซื้อกิจการของผมไปเลย ไม่ดีกว่าเหรอ นี่คือความคิดของบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็เลยทำให้ L'Oreal เนี่ยก็เข้าไป acquire เข้าไปลงทุน แล้วก็ซื้อกิจการของหลายๆ บริษัทมา อย่างดีลหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับ ก็คือการที่ L'Oreal เนี่ยเข้าไปซื้อกิจการของบริษัทนันดะเป็นจำนวนมูลค่าสูงถึงประมาณ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งบริษัทนันดะเองก็มีแบรนด์เครื่องสำอางที่ประสบความสำเร็จมากๆ ภายใต้ร่มเงาของบริษัทอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือแบรนด์เครื่องสำอางที่มีชื่อว่า 3CE นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากในบรรดาสาวๆเอเชีย ซึ่งลองมองย้อนกลับไปว่าสมมติ L'Oreal เนี่ยได้รับความนิยมมากๆในฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็บอกว่าอยากจะตีตลาดเอเชีย แทนที่จะเข้ามาตี ซึ่ง L'Oreal ก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นถูกไหมฮะแต่ว่าคนใช้เยอะที่สุดเลยเนี่ยก็คือแบรนด์นี้เราเอาเงินไปซื้อแบรนด์นี้เลยดีกว่าไหมนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ L'Oreal ก็เข้าไป take over กิจการเข้ามา ส่วนถามว่าแล้วปัจจุบันภายใต้ร่มนะฮะ Umbrella ของ L'Oreal เนี่ยมีแบรนด์เครื่องสำอางอะไรบ้างล่ะ ผมจะไล่ให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วยทั้ง L'Oreal Paris LANCOME Yves Saint Laurent Giorgio Armani BIOTHERM นะครับ RALPH LUEREN DIESEL VALENTINO Garnier 3CE MAYBELLINE New York NYX Professional Makeup แล้วก็ยังไม่รวม Umbrella ของ L'Oreal เองที่มีอีกหลายแบรนด์นะครับ เช่น L'Oreal Men Expert L'Oreal Professional แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่อ่านตรงนี้น่าจะไม่จบนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เองก็คงจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ L'Oreal กลายเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ลูกสาวทายาทคนเดียวของ L'Oreal เนี่ยกลายเป็นสตรีที่มีทรัพย์สินมากที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคลิปวิดีโอนี้นี่เอง ส่วนถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากรู้ว่าผู้หญิงที่รวยที่สุดในโลกคือใครก็จะได้รู้คำตอบไปพร้อมๆกันนะครับและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าห้องเรียนวงใน ตอนนี้ผมเข้าไปเรียนคลาสของ Harvard Business School มาในเรื่องของ strategy execution คนที่ทำธุรกิจ SME หรือบริษัทใหญ่ เราบอกว่าเราอยากจะเดินหน้าไปถึงเป้า เรามีเป้าหมายอยู่ แต่จะทำยังไงให้มันไปถึงเป้านั้น ต้องวางแผนต้องทำ strategy execution ยังไงให้ไปถึงเป้าหมายได้ ทั้งหมดนั้นผมไปเรียนมาแล้วก็มาสรุปให้ฟังในกลุ่มห้องเรียนวงในทุกสัปดาห์นะครับก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปจอยกันได้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment ครับและอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและสำหรับตอนนี้เหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ